สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ มีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆที่มี ที่มีเตรอยู่แล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นตัวเป็น โซเลนอยด์นะครับ ยิงยิงลมนะครับ ยิงเตรนะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ครบนะครับ <coughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ติดต่อ นะครับ สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทางเพจ Facebook นะครับ หมูน้อยร้อยท่อนะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ครบนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นโซเลนอยด์นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ ใส่ยี่สิบสี่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เอามาใส่ยี่สิบสี่เหมือนกัน มันจะ เร็วนะครับ มันจะเร็ว เวลาเวลาเคาะเคาะเนี่ยมันจะดังเลยนะครับ เร็วนะครับ ปกตินะครับ เราสามช่าเราไม่ได้กดแช่อยู่แล้วนะครับ มัน มันไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้ครับ จะเร็วติดมือนะครับ ต่างกับยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์นี่บางทีเคาะบางทีก็ไม่ดังนะครับ ต้องเคาะเคาะหลายๆทีเนาะ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ <coughs> สำหรับท่านไหนที่มีเตรอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสายลมนะครับ ตัวนี้ก็จะไปขันเข้ากับเตรเลยนะครับ ขัน เอ่อเอาตัวยิงเก่าออกนะครับ เป็นดีเลย์เก่าออก แล้วก็เอาตัวนี้ขันนี่ ตัวนี้ขันเข้าไปใน ตรงรูลมเตรเลยนะครับ ขันเข้าไป อุปกรณ์ครบครับ นี่ อุปกรณ์ครบ นะครับ สำหรับท่านไหนสนใจนะครับ เอ่อมี สายลมให้นะครับ นี่สายลม สายลม มีสายลมขายต่างหากนะครับ ตัวนี้เอาไปคือถ้าเอ่อ ถ้า ทุกท่านไม่เอ่อถ้าใครที่สนใจ สายลมเก่านะครับ สายลมเก่าเป็นสายลม สายลมแบบสายลมใหญ่นะครับ สายลมใหญ่คือ แบบแบบเดิมอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นที่สวมเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่ะนี่นะครับ ของเดิมจะเป็นตัวสวมแบบนี้นะครับ แต่ผมแนะนำใช้สายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ เป็นสายสามทับแปดนะสองชั้นมันจะทนนะครับ ทน นี่ แบบสวมก็ ไปเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้แต่ตัวนี้ผมจะแนะนำเป็นสายตัวนี้มันจะทนกว่านะครับ โอเคเนาะ เปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนเป็นสายนี้ก็ไม่ยากครับ มันจะมีข้อต่อ ข้อต่อที่เป็น ถ้าสมมุติเราต่อใส่ ใส่กับ copper ต่างหากนะครับมันก็จะมีหัวเสียบ copper ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขาย ตัวนี้ขายแยกนะครับสายตัวนี้ขายแยก ถ้าใครจะเอา ถ้าใครจะเอาสั้นๆนะครับสักเมตรหนึ่งเดี๋ยวผมตัดแถมไปให้เลยนะครับแต่ถ้าใช้ยาวต้องซื้อซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ค่าส่งนะครับค่าส่ง ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ พันหนึ่งร้อยนะครับพร้อมส่งตัวนี้ก็เอาไปต่อได้เลยครับสายไหนก็ได้ครับใช้ได้เหมือนกัน นะ ตัวนี้จะเป็นดีเลย์เก่านะผมถอดออกครับ เพราะว่าผม โมไปให้ลูกค้าก็ ใช้ตัวนี้ยิงครับ ตัวนี้จะจะยิงลมแรงกว่านะตัวนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะตัวนี้มัน ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์ครับ ตัวนี้นะสำหรับตัวยิงตัวนี้นะ แต่ตัวนี้จะจะลั่นกว่านะครับแนะนำเลยตัวนี้ลั่นกว่า ตัวนี้ใครจะซื้อก็ขายครับ ตัวนี้เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาไปต่อสายใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ มีสายให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อมาทางเพจ Facebook ได้เลยครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็เอาอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ถึงจะตูดเตจะเดิมๆนะผมลองแล้วนะ ถึงตูดเตจะเดิมๆดังนะครับสูสีกับ สูสีกับ ตูดแต่ที่เราโมเลยนะตูดแต่ที่ที่โมนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ